สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางของ ฮานอยนะครับพิเศษปกติ วี พี นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับกรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้แอดก็ไม่ได้ ลงเป็นแนวทางนะครับก็จะขึ้นให้ อยู่ที่หน้าคลิปอยู่ที่หน้าจอนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับกรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่หนึ่งวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนะครับ ส่วนฮานอย ปกติก็มาเข้าอยู่ที่ตัวเจาะนะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ วี ไอ พี วันนี้ไม่มานะครับท่านผู้ชม แอดก็พามาชมบรรยากาศชมทุ่งนะครับ แล้วก็ขอให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทาง ลาวพัฒนาวันนี้นะครับกับฮานอยพิเศษปกติ วี พี ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับกรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดด้วยนะครับ เจอกันนะคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ